สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ WB 36 garage นะครับ วันนี้มาถึงอยุธยานะครับ แน่นอนเราจะพาไปดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือวันนี้ตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นตัว ซี แอล เอส นะครับ สองห้าศูนย์ ดี นะครับ จุดเด่นรถคันนี้เลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือมือเดียวป้ายแดงนะครับ ในเล่มซื้อสดมานะครับครับ เจ้าของมือเดียวเลยนะครับ อ่า ดูนะครับ สภาพรถ อ่ะ ส่องเข้าไปเลยครับ ดูสภาพเบาะนะครับ ใช้มือมือเดียวนะครับ ที่สำคัญไม่เพียงแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ อ่ะ ดูด้านหลังกันนะครับ คือรถคันนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ย น่าจะไม่ได้มีการนั่งเบาะหลังสักเท่าไหร่เลยครับ แทบจะไม่มีรอยหรืออะไรเลยครับ หรือแม้แต่เบาะหน้าเองค่อนข้างทำความสะอาดคลีนมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนิดนึงครับนี่ครับ มาอยู่หนึ่งหนึ่งสองเก้าสามแปดนะครับ แล้วก็อย่างที่ขอเน้นย้ำนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพคอนโซลคอนโซลนะครับ สีต่างๆเนี่ยไม่มีรอยเลยครับ คือเราไปเก็บงานอีกนิดเดียวเนี่ยครับ ก็สามารถตั้งขายได้เลยครับ คันนี้นะครับ ภายในสวยมากนะครับ อ่า เรื่องสีนะครับ สีคันนี้อาจจะมีการทำมาหนึ่งรอบนะครับ เนื่องจากมันเป็นสีดำนะครับ ลูกค้าเห็นขนแมวเยอะทั้งคันนะครับ ลูกค้าก็ไปเก็บสีมาให้แล้วรอบคันนะครับแต่วัดค่าสีเรียบร้อยแล้ว ค่าสีทำมาแค่ประมาณหนึ่งรอบนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกระโปรงหน้ากันนิดนึงครับ อ่า ดูเลยครับ เดิมๆนะครับ สติกเกอร์เนี่ยยังอยู่เลยครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ตรวจสอบแล้วนะครับ ไฟหน้าเดิมเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ สติกเกอร์อยู่ด้านในครับ เราส่องเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ว่ามันปี สองพันสิบสอง แน่ เพราะฉะนั้นไม่มีการชนหนักแน่นอน หรือไม่มีการชนหน้ามาแน่นอนนะครับน็อตต่างๆ พวกนี้ครับ ไม่มีการถอดไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีการถอดไขใดทั้งสิ้นนะครับ เสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับ เพราะลูกค้าเนี่ยได้มีการเช็คระยะตามรอบตลอดนะครับ แล้วอะไรที่ช่างคิดว่ามันเสียเนี่ย ลูกค้าก็จะเป็นคนดูแลถึงนะครับ ด้านท้ายผมตรวจสอบแล้วไม่มีการโดนชนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงนะครับ ว่าทำไมถึงขายแล้วรถคันนี้ซื้อมาป้ายแดงมือเดียวจริงไหมนะครับ ครับ เดี๋ยวเชิญครับ สวัสดีครับคุณมายครับ
ดีจ้า
มาครับ วันนี้เราอยู่ที่อยุธยานะ
ใช่ค่ะ
มาครับ คุณมารับช่วงต่อดูแลรถคันนี้จากคุณยายเห็นได้ข่าวครั่บรถคันนี้ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยป่ะครับ
ใช่ ใช ค่ะ ใช่ค่ะซื้อตั้งแต่ป้ายแดงเลยมือหนึ่ง
ป้ายแดงมือหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรถของ
ใช่
บี อาร์ จี เมื่อกี้ผมดูแล้ว
ใช่ค่ะเป็นรถเก๋ง
แล้วปกติเวลาเข้า service ก็คือเข้า service ทุกๆรอบของมันอยู่แล้วป่ะครับ
ใช่ตามระยะตลอดเลยไม่เคยเกินไม่เคยขาด
นะฮะ งั้นขอถามตรงๆครับ รถคันนี้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไหมครับ
จ้ะ ไม่มีแน่นอนเป็นผู้หญิงขับมือเดียว
ไม่มีแน่นอน โอเคครับก็อย่างที่ลูกค้าบอกนะครับว่าทางเราเนี่ย
สวย
เน้นย้ำเลยว่าถ้ามีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราไม่รับซื้อเด็ดขาดนะครับ ซื้อซื้อราคาสูงหน่อยนะครับ แต่ได้รับคุณภาพดีเพื่อส่งต่อไปผู้บริโภคดีกว่านะครับ ก็วันนี้ขอตัวแค่นี้ครับ กับ WB สามสิบหก garage ครับ สวัสดีครับคุณใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just